สวัสดีครับเพจ Saranrom Coin FC นะครับก็มารีวิวนะครับคลิปนี้ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาแกะกล่องเหรียญที่ ผมซื้อมานะครับไม่ได้ส่งมาขายนะครับคลิปนี้เป็นเหรียญที่ ผมซื้อมาจากแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับก็ <coughs> ลองมารับชมดูนะครับว่าวันนี้ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับก็มาบันทึกคลิปแล้วก็แกะให้ดูนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับรับชมเป็นแนวทางว่า <coughs> เหรียญแบบไหนที่มีการซื้อขายกันนะครับ นะครับในกล่องนี้ซื้อมาประมาณ ยอดเงินประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 ไม่แน่ใจว่า 2,300 หรือ 2,200 นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับเป็นเหรียญอะไรบ้าง นี่นะครับได้มาวันนี้ก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมานะครับแต่ว่าไม่ได้นำมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับอันนี้เป็นเหรียญ1สตางค์5สตางค์แล้วก็เหรียญ10สตางค์นะครับก็ผลิตออกมาทุกปีพศนะครับแต่ว่าใช้ในการบัญชีนะครับไม่ได้มาใช้ในระบบหมุนเวียนเหรียญที่ <coughs> นำมาใช้ในระบบหมุนเวียนอ่ะ เหรียญก็จะมีเหรียญเล็กสุดก็คือเหรียญ25สตางค์นะครับเหรียญ25สตางค์เหรียญ50สตางค์เราจะเห็นบ่อยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเหรียญ1สตางค์เห็นไหมครับ เหรียญ1สตางค์ อันนี้ เหรียญ5สตางค์นะครับแล้วก็เหรียญ10สตางค์นะครับก็จะเป็นเหรียญที่ผลิตมาใช้ในการบัญชีนะครับเดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าได้มากี่ชุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับอันนี้ <coughs> ได้เหรียญ1สตางค์5สตางค์10สตางค์ปี36นะครับได้มา20ชุดนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับ ก็มีราคานะครับเล่นกัน ราคามากกว่าหน้าเหรียญหลายร้อยเท่าเลยนะครับถ้าเกิดว่า ประมาณสักลองคำนวณดูก็น่าจะเกินหน้าเหรียญสักประมาณ 300 ถึง 400 เท่านะครับ นี่นะครับเพราะว่า เราจะไม่พบเห็น ในท้องตลาดนะครับเราจะพบแค่เหรียญ25หรือเหรียญ50สตางค์นะครับ นี่นะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับอันนี้ปี36แล้วก็ได้ปี อันนี้เป็นปี 31นะครับได้ปี31มา3ชุด นี่นะครับจำนวนการผลิตก็จะแตกต่างกันนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญพวกนี้ จะแตกต่างกันเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลดูนะครับว่ามีในหนังสือหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหรียญพวกนี้นะครับเมื่อกี้ได้ปี36มานะครับ ปี36ก็มีผลิตออกมา 100,000 ชุดนะครับ ปี36ก็ 100,000 ชุดแล้วก็ปี31ปี31จะเยอะหน่อยนะครับปี31 800,000เกือบ 900,000 นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นราคาประเมินในหนังสือมีราคาด้วยนะครับปี36ก็อยู่ที่ชุดละ150 3เหรียญนะครับอันนี้เห็นไหมครับคือเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แต่ว่าราคาอ้างอิงในหนังสือก็จะเป็นราคาคร่าวๆนะครับหลายปีแล้วนะครับ อันนี้ ปี36นะครับ ผลิต 100,000 ชุดนะครับก็จะอยู่ที่ชุดละ150นะครับเหมือนประมาณว่า3เหรียญเนี่ย150 บาทนะครับคือราคาประเมินในหนังสือนะครับแล้วก็ได้เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญปี30ด้วยนะครับ ปี30ก็จะผลิตมารู้สึกว่าน้อยที่สุดนะครับ ปี30ผลิตออกมา 5,000 นะครับ เอาไม่ใช่นะครับอันนี้เหรียญ10ถ้าเกิดว่าเป็นปี30 1สตางค์นะครับก็จะอยู่ที่ 90,000 กว่าเหรียญนะครับ มีรูปดาวด้วยเห็นไหมครับปี30ผลิตมา 90,000 กว่าเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเหรียญที่ ยังมีให้เห็นในกลุ่มซื้อขายนะครับแล้วก็มีนักสะสมเขาเก็บกันนะครับ ก็นำข้อมูลมาให้รับชมกันนะ